มึงถ่ายทำไม
ไม่คือกูไม่เคยเห็นมึงกู
อันนี้ก็คือ Brain Scan
นี่ฮะ คือมันเป็นอะไรคะมึงลองแบบอธิบาย
ลองไปสแกนไม่ มันเหมือนกับว่าเขาจะให้สแกน10 นิ้วใช่ปะแล้วเขาก็จะบอกเลยว่าเรามีอุปนิสัยยังไงแบบด้านจิตใจ ด้านสุขภาพ แบบด้านกล้ามเนื้อเขาก็บอกนะว่ากูมีกล้ามเนื้อแบบไหน อันนี้คือแค่สแกน มันเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ปะเขาก็จะบอกว่าอนาคตการทำงานเราอะทำงานแบบไหน มันถึงจะเหมาะกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะด้านซ้ายด้านขวาค่าเฉลี่ย
อืม
BBC ของเขาอะเออ นี่ไง แล้วเขาก็จะบอกเหมือนว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะพาลูกไปสแกนตั้งแต่เด็กใช่ปะเพราะเขาจะบอกว่าแบบรูปแบบการสื่อสารและวิธีเลี้ยงดูที่เหมาะสมสำหรับกูอะเป็นยังไง
อ๋อ
เพราะว่ากูเป็นเด็กที่มีอุปนิสัยยังไง เขาบอกว่ากูเป็นเด็กกลุ่มนี้ คือมีความยึดมั่นในความคิดของตนเองเป็นหลัก
อืมอืม
มักชอบโต้แย้ง <laughs> โดยยึดความเห็นของตนเองเป็นศูนย์กลางที่การ
นี่นี่นี่แข็งกร้าว
ไม่ แล้วก็แบบ
ก็คือแบบว่าคือเหมือนอารมณ์เหมือนแบบไม่ยอมรับแบบเขาเรียกว่าถ้าใครแข็งกร้าวมากูว่าไม่กูไอ้นี่เลย
เออ รักหน้ารักตารักศักดิ์ศรีเออ เห็นปะแล้วเวลาเรียนรู้งานก็เรียนรู้แบบอย่างละเอียดชัดเจนอะ
อ่าเออเออซึ่งตรงนะถ้าสมมุติว่าตอนที่กูอยู่ณปัจจุบันก็ตรง
เออ โอเคอืมแล้วเขาก็บอกว่าแม่ต้องเลี้ยงกูแบบไหน
เออเออเออ
อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าลักษณะกูเป็นยังไง รูปแบบแนวการเรียนรู้แบบถ้ากูเรียนรู้กูควรเรียนรู้แบบไหน แล้วแบบแรงสนับสนุนกำลังใจคือแบบ แม่ต้องพูดให้กำลังใจกูแบบไหนกูถึงจะรู้สึกดีเว้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าอันนี้ต้องขอบอกก่อนนะว่ามันเป็นหลักแบบหลักวิทยาศาสตร์เนาะ
เออ วิทยาศาสตร์เออแค่สแกนนิ้วก็แบบก็รู้แล้วเนี่ยแนวทางอาชีพของกูอะวิศวะสถาปัตย์เทคโนสารสนเทศโปรแกรมเมอร์ไม่มีอยู่ในนี้เลยตัดประดิษฐ์นี่ไง
นี่ไงจริงๆจริงๆก็เป็นนักประดิษฐ์นะเพราะว่ามันคล้ายๆอารมณ์เหมือนแบบออกแบบเหมือนกันนะเนาะเออมึงเคยแบบว่าลองกลับมานั่งอ่านไหม
ใช่ อ่าน
แล้วมึงแบบว่ามันตรงปะ
ก็มีบางส่วนที่ตรงนะตรงเลยแหละตรงแบบตรงอะตรงจนแบบคือตอนนั้นยังเด็กอะพวกศักยภาพการเรียนรู้ความคิดเรามันจะยังไม่ถึงขั้นนี้ใช่ปะ
อืม อ่าใช่
อันเนี้ยเหมือนแบบแผนอนาคตการเลี้ยงดูกูแล้วก็การศึกษากูไว้อะแต่พอโตมามันก็ตรงจริงๆนะแบบว่าแนวความคิดแล้วอุปนิสัยกูอะมันก็เป็นแบบนั้นอะแล้วนี่เขาก็บอกไปว่ากูทำอาชีพอะไรแล้วจะดีอะเหมาะกับอุปนิสัยกูอะไรอย่างเงี้ยแบบ สี่ดาว
ไอสัตว์มันกี่อย่างเดี๋ยวเหี้ย
สี่ดาว สี่ดาวเออแบบอันเนี้ยถ้ากูทำแบบเกี่ยวกับนักออกแบบมันก็แบบสามดาวมันก็ทำได้แต่มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด
อ่าอ่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบห้าดาวนักธุรกิจอย่างเงี้ยที่ปรึกษาอย่างเงี้ยเออ
อ๋ออืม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 
ก็น่าสนใจ
เออมันน่าสนใจอะ
แล้ว แล้วกูก็เป็นอะไรนะเป็นอาตัวอะไรสักอย่างอย่างเนี้ยแหละ
ตัวเหี้ย
เอ้ยกูเป็นนกแก้วอุ๊ยตัวเหี้ยไอ้สัส
อ่ะ
เขาบอกว่า
<laughs> ไหนนกแก้วไหนลองอ่านคร่าวๆให้คน
เขาบอกว่ากูชอบสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย มีความสามารถในการสื่อสารกับหมู่คณะแล้วก็องค์กร มีความคิดที่เปลี่ยนไปได้ง่ายตามสิ่งแวดล้อม บางทีก็ไม่ยึดมั่นในคำพูดเดิม เปลี่ยนแปลงเป้าหมายได้ง่ายอุ้ย
อ
แคืร์คนใกล้ชิดแล้วก็สังคม
ม
ทำอะไรคิดถึงความรู้สึกคนรอบข้างก็ถูกกูนี่มันดีจริงๆ เนี่ยเขาเป็นนักวิเคราะห์เห็นป่ะจากสถาบันพัฒนาศักยภาพ
นี่ก็มีไอ้นี่ได้ซีดีมันคือซีดีอะไรวะ
เนอะ ก็ซีดีที่เขาอัดคลิปกูไว้แบบอัดคลิปเสียงอะไรเงี้ยให้มาฟังคือตอนนั้นแม่ก็จะไปแบบ
อ๋อคือเขาจะมีการทดสอบเลยเหรอหรือยังไง
ใช่มีการทดสอบแล้วก็ให้คำปรึกษาแม่อะเขาก็จะอัดคลิปไว้
ไอ้รหัสนี้มันมีผลอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีหรอกน่าจะเป็นรหัสตัวกูอะ
เฮ้ยนี่ไง เปิดเตาให้หน่อย
แล้วมึงไปปิดทำไมอะเก็บที่เดิม
ครับเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
ไปเก็บที่เดิมด้วย
ได้คือไม่รู้ว่ามันยังมีอยู่ไหมแต่ก็ข้าวก็ไปทำตั้งแต่เด็กๆอ่ะดูตั้งแต่อินสตาแกรมเป็นอย่างนี้เนาะ ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งใครที่แบบกำลังเริ่มมีลูกจริงๆก็น่าสนใจนะเผื่อแบบว่าเป็นแนวทางในการเลี้ยงลูกได้ด้วยนะแล้วก็ในตอนโตก็อาจจะค่อยให้ลูกตัวเองมาดูแล้วก็แบบลองตัดสินใจลองแบบคุยกันว่ามันตรงไหมถ้าตรงเราสามารถแนะนำคนอื่นต่อได้แต่ว่าจากที่ฟังจากข้าวเนี่ย ข้าวก็บอกว่าส่วนใหญ่ๆเลยนะส่วนใหญ่ๆก็ตรงมันน่าสนใจเฉยๆผมก็เลยลองหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะครับมันใช้ลายนิ้วมือนะครับเพราะว่าลายนิ้วมือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง ไปโอเคไว้เจอกันครับทุกคน